ครับผมครับครับมื้อนี้มาเฮ็ดบุญ
ครับ
อยู่ครับบ่าวเฮงครับผม
นี่มาเฮ็ดบุญใส่บาตรพอดีครับมื้อนี้
อยู่วัดสว่างอรุณนะครับเนาะเป็นงานหยังครับงานหยัง
งานปริวาส
ปริวาสกรรม
กรรม
ประจำปี
ประจำปีทุกปี
เดือนกุมภาพันธ์วันที่9ถึงวันที่21กุมภาพันธ์เนาะ
งาน
ครับผม วัดสว่างอรุณครับผมไปครับผมนำผมไปเลย
ยัง
ครับผมก่อน เยี่ยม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 
บุญโฮม
ก่อนสิเข้าวัดกับเฮ็ดบุญเพิ่นก่อนนะครับอยู่วัดสว่างอรุณครับผม อยู่หมู่6ครับผม โอ้บ่าวเฮง เอา
ออกส่องยังล่ะ
เอาไปไกลอยู่ครับทั่วโลกก็นี่ ทั่วโลกครับทั่วโลก ทั่วโลกทั่วโลกเอายิ้มเนี่ย
พอผมลงจากธรรมะมันไม่เป็น
ทั่วโลกครับ ช่องนี้ออกทั่วโลกเด้อ
แล้วก็บอก
ทั่วโลกเลย
ครับครับ
ก็มีแต่ภูมิงามเนาะ
มีภูมิงามดีเนาะ
ภูมิงามเนาะ
ครับ
พออายุ18ฝรั่ง
บัตรตะเคียนบัตรตะเคียน
บ่าวเฮงเอา
ไปหาประสบการณ์
ใหญ่มันไปอยู่บ้านโคกตะเคียนหรอ
ใหญ่แล้วเขาออกไปเลย ก็เลยไม่ได้ดูแลพ่อ
แล้วเหรอวะทำนี่เขาจังได๋
ป่วย
ไปนั่ง
แล้วเขากลับไป
ครับ
เพราะว่าร้องไห้สองคนถวายผมขึ้นแต่ ร้องไห้สี่คนต้องได้เป็นแสนนะบอก ผมก็มีความหวังอยู่ทีนี้มันหาคนร้องไห้ไม่ได้สี่คนผมก็เลยไม่ไป
อ๋อมื้อนี้ก็เป็นงานปริวาสครับผมงานประจำปีครับก็มาเฮ็ดบุญเพิ่น
ทีนี้ฝรั่งเขา
อย่าลืมมาเฮ็ดอยู่งานปริวาสบ้านวัดนะครับเป็นงานประจำปีครับพี่น้อง ประจำวันที่9
ตอนนี้ก็ทำ
วันที่9ถึง21เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีครับผม
ไม่ต่ำกว่า
วัดสว่างอรุณครับ
20 ล้านคนในนั่งสมาธิ meditation center หายใจเข้าหายใจออก
สวัสดีค่ะ
จะนั่ง
สวัสดีครับ
โอ้สัมมาอรหัง
กินแล้วครับ
เขาจะนั่งก่อน มีไม้พยุงอยู่3-4 ต้น
ครับผมก็เขามาถึงลานถ้ำครับผม
ต้น
อยู่
มีอยู่4 ต้นต้นหนึ่ง
วัดสว่างอรุณครับผมพี่น้องก็มาเฮ็ดบุญกันหลายครับ
ฝนกระหน่ำล้มลงไปทับสายไฟฟ้า ผมก็แจ้งไปทางไฟฟ้าแจ้งไปทางตำรวจ แจ้งไปทางป่าไม้
โอ้บ่าวเฮงมานั่งอยู่หมู่นี้ตัวนี้
ครับ
พอตัดปั๊บเขามาจับเราเลย
ที่นั่งใส่สันเลยนั่งอยู่พุ่นดิ
ครับผม
นั่งเลยครับ
คือว่าไปนั่งไก่หลวงพ่อแน่
ปั๊บผมก็ดีเหมือนกันผมก็จะได้ไป โรงพัก
โอ้เยี่ยมมากคือว่าประตูไปไหวพุ่น
ได้รู้จักกับผู้กำกับ
ประตูไปไหวหมองเขาเก็บไป
ลืม
ตอนที่
เดี๋ยวคอยเอาไปไว้เอง
จะไปส่งน้ำตายผู้กำกับคนนี้
ครับ มาเฮ็ดบุญด้วยกันนะครับพี่น้องบ้านเฮากับ บ่าวเฮงเฮาโอ้มีแต่ผู้สาวตัวนั้นโอ้ยมีแต่แม่บ้านตัวนี้
ถูกจับก็ยังดีผมก็เลยมองโลกด้านดี
มองก่อน
หลานก็มาใส่บาตรด้วย จ้าเอ๋หน่อย มาใส่บาตรนะครับหลาน
การเข้าอยู่กรรม อยู่ปริวาสกรรมแล้วก็ไปนั่งวัวเลย
ครับผมเบิ่งญาติโยมเฮาก็มาหลายครับโอ
ขี่วัวแล้วเนี่ยมา
้
ขยำขยำ
ยผู้สาวเฮาก็มานำตัวนี้
ใส่กระป้า เสร็จแล้วเขาก็ไปหุงข้าวเล็บกับสีเงาๆเนี่ยพวกแขก
เบิ่งครับญาติโยมเพิ่นมาเต็มลานถ้ำเลยครับ
ทีนี้พอเขาหุงข้าวเสร็จเขาก็เละๆเลย
เป็นงานปริวาสประจำปี
เขาก็เละๆเขาเปียกมากเหมือนกับข้าวต้มเลย
ทุกปีครับผมเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 9ถึง21 ครับ
พอเขาหุงข้าวเสร็จเขาก็ให้ลูกสาวเข้ามาซึ่งผู้หญิงจะ ขยำขี้วัวเป็นฝาบ้านทุกวัน เพราะเขาขยำเสร็จเอาเป็นฝาบ้านส่วนหนึ่งแล้วก็ไปเป็นเชื้อเพลิงส่วนหนึ่งเป็นแก๊ส แล้วทีนี้ ไอ้มือจะได้หลางจะบอก
ครับคนเพิ่นมาเฮ็ดบุญกันครับนี่
เวลาใส่บาตรเนี่ยเขาอังคาบด้วยมือเลย
มาใส่บาตรกันนะครับเด้อพี่น้องใส่บาตรกับ
ไม่ได้เอาช้อนไม่ได้เอาทัพพีมาตักของเราเนี่ยเอามือกวาดเขาไปเลยพวกเราก็เหมือนกันท่านจึงบอกว่า
พระสงฆ์ รูป หมู่ใหญ่ครับผม
อย่าลืมบิณฑบาต และก็อย่าขาด สวดมนต์ให้เก่ง เคร่งครัดพอควร และก็ทบทวนการสอน ให้พรประชาชนสวดมนต์เช้าเย็น ไม่เว้นการภาวนาศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติสันทัดในการสอนไม่สั่นคลอนในศรัทธา12 ประการที่พวกเราได้มาในวันนี้ มาการปฏิบัติธรรมการปริวาสกรรม แล้วก็กลับไปที่อเมริกาพูดถึงว่าโยมเขาปฏิบัติธรรมและเขาได้ผล เพราะอะไรมีโยมคู่หนึ่งซึ่งเป็นด็อกเตอร์ เป็นคุณหมอ เขาทำงานไม่นับเป็นชั่วโมงเลย นับเป็นนาที นาทีนี้จะได้กี่บาท นาทีละ400 บาท ป้าด มีเงินเยอะแต่ไม่มี ความสุข เพราะไม่ได้ลูก
โอ้แม่ใหญ่ส
พอโยมสองคนนี้ไปเห็นพระ
ี แม่ใหญ่สาย แม่ใหญ่ดาก็มาตัวนี้
แล้วไปทำคลิปไว้10 กว่าล้านไม่ได้ลูก
โอ้โห เพิ่นมาเฮ็ดบาตร
10 ปีแต่งงานกันมา
เบิ่งครับ นี่พ่อใหญ่เลี้ยงเฮา
พอเห็นพระ ครับ น้องชายผมด้วยท่านก็เลยบอกว่าโยมมีความทุกข์
มื้อนี้เพิ่นมาปฏิบัติธรรมกันครับผมงานปริวาสครับ อยู
มองเห็นหน้าตาแล้วน่าจะมีความทุกข์ทุกเรื่องอะไร
่ วัดสว่างอรุณเนาะครับเนาะเป็นงานประจำปีครับผมเดือน
เขาก็บอกว่าเขาอยากได้ลูก
กุมภาพันธ์วันที่9ถึง21 ครับผม
เพราะเห็นว่าเขาไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใส
ประจำปีทุก
การมาวัดเนี่ยให้มายิ้มได้โยม
11 ถึง 21ครับผมเป็นงานประจำปีครับผมทุกปี
ยิ้มเธอหนึ่งเจ้าสิแก้มสีเป็นสีชมพู
แล้วก็อย่าลืมมาใส่บาตรมาเข้า
ยิ้มเธอสองกับแก้มออกสีแดงๆถ้ายิ้มมดมือก็เป็นสีมาโพ
ห่มขาวในกันนะครับเด้อพี่น้องบ้านเฮา
ก็เลย โยมคนนี้เหงื่อแตกเหงื่อแตนต้มน้ำถวายพระ27 รูป พอถวายเสร็จ ร้อนถวายพระ เขาอธิษฐานว่าอยากได้ลูก ก็เลยโทรมาบอกเขาฝันเห็นพระน้องชายผมไปลูบท้องเขา บอกว่าโสติภวันตุเต ขอจงมีบอกว่าให้ชื่อว่าน้ำมนต์ ผมเปลี่ยนชื่อให้เขาบอกว่าบักน้ำร้อน เพราะว่าต้มน้ำร้อนถวายพระเด้นอกกลับมา เพราะว่าเขาบอกว่า เป็นพระครอบครัวของเขา สามารถ ผลิตสามารถเฮ็ดให้เขามีลูกเป็นว่าหวย ลูกตายแล้วว่าแต่อุปสมบทเลยอดผสมบุตรมันสิแม่นบ่ สามารถเฮ็ดให้เขามีลูกได้เพราะว่า เขาอยากมีน้องชายให้หมอนี้ที่ฐานเวลาเข้าปริวาสกรรมมันได้ผลจริงโยม อย่างโยมมาทำบุญวันนี้นี่ได้ผลจริงเหมือนกัน เราคิดอย่างไรก็จะได้อย่างนั้น สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเวลาที่พระสงฆ์ท่านให้พร มันจะสำเร็จ เพราะอะไรเพราะเราได้เข้าวัดฟังธรรม จำศีลกินทานเผาผลาญกิเลสสร้างเหตุแห่งความดี หลีกหนีความชั่ว นี่พระสงฆ์เรายิ่งมาปฏิบัติกิจของตนเช่นนี้ ซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์มาก อย่างเช่นเขาบอกว่าการมาปริวาสนี่คือมาอนุเคราะห์ชาวบ้าน หนึ่งนี่มาอนุเคราะห์ชาวบ้าน สองหมั่นพิจารณาตน รักใคร่ปรารถนา รักที่สามรักแบบเชิดชูบูชา เหมือนเรารักพ่อรักแม่ เหมือนโยมรักพระเจ้าพระสงฆ์ รักโยมให้ละ รักพระให้เว้น รักเณรให้รอถ้ามีใครมาขอก็ให้รอพี่เณร รักโยมเนี่ยให้ละก็คือมาปฏิบัติธรรมแค่นั้น แต่พอโยมรักพระเนี่ยก็ต้องให้เว้นเลย แล้วก็ถ้ารักเณรให้รอก็คือรอเวลาว่าอายุ20ถึงจะได้บวชพระ รักเณรให้รอเดี๋ยวเณรเพิ่นก็ไปต่อถ้าใครมาขอก็ให้รอพี่เณรเพิ่นว่า เสมอเหมือนกัน รักพระราหุลอย่างไร รักพระเทวทัตอย่างนั้น รักพระเทวทัตอย่างไรรักพระราหุลอย่างนั้น นั่นคือพระพุทธเจ้า รักแบบเมตตาอารี และที่สำคัญ รักมีแต่ให้ เหมือนโยมตอนนี้โยมมีแต่ให้พวกเรา ท่านทำหน้าที่ พวกเรามาเพื่อทำหน้าที่ของพระสงฆ์อยู่6ประการ โยมมาทำหน้าที่กับพวกเราอยู่5ประการ อันนี้ในพระไตรปิฎกอังคุตตรนิกายเล่มที่22ข้อที่189หน้าที่202ยาวไปถึง206พูดเรื่องหน้าที่ของ พระสงฆ์กับหน้าที่ของญาติโยม หน้าที่ของพระสงฆ์ท่านบอกว่า ให้ พวกเรา ชี้ทางออกบอกทางบุญ คือหน้าที่ของพระสงฆ์ หลวงปู่ ธรรมชโยก็เหมือนกัน แต่ว่าท่านแนะนำแบบพิสดารว่าได้ไปถวายข้าวพระพุทธเจ้าได้ไปอะไร นิพพานเป็นอนัตตาอย่างนั้นอย่างนี้ สองให้ตั้งตัวอยู่ในคุณงามความดีมีสัตย์ศีล นี่คือพระสงฆ์ พระครูวินัยทรเอี่ยมจัดปริวาสกรรมมา30 กว่าปี ก็เพราะ อยากให้เราได้ทำความดี มีสัตย์ศีล และอันที่สามควรชูช่วยด้วยความกรุณาเป็นอาจิน ข้อที่สี่ ให้ได้ยินสิ่งที่ยังไม่ได้ฟังมา ข้อที่ห้าเมื่อแสดงให้ ด้วยใจเมตตา ปรารถนาดีนั่นคือ 5-6 ประการที่พระสงฆ์ท่านทำ
โดยเฉพาะสุดท้ายเป็นบุญใหญ่ในการทำบุญอุทิศให้กับ อดีตเจ้าอาวาสท่านพระอาจารย์มหาสม สิริปัญโยผู้สร้างตรงนี้พูดได้อย่างเต็มปากว่าเป็นผู้สร้าง แต่ก่อนเขาสร้างอยู่แต่ยังไม่เต็มที่แต่ท่านพระอาจารย์มหาสมถือว่ามาเติมเต็ม ให้เต็มที่กับทุกคนทุกท่านถือว่าเป็นการทำบุญระลึกถึงคุณงามความดีของท่านฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรวันนี้แล้วก็ขออำนวยพร บุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ร่วมกันทำจงเป็นตบะเป็นพระว่าปัจจัยหนุนนำส่งให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านได้เป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณนาสารสมบัติโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ โอกาสต่อไปก็รับพรจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
ทำความเข้าใจกับญาติโยมก่อนที่จะกราบพระพร้อมกัน วันนี้ญาติโยมมาเยอะ ก็หลังจากที่เรากราบพระเสร็จให้เราออกไปยืนเข้าแถวที่ถนน หน้าศาลา เดินไปต่อมาจากพ่อขาวแม่ขาว เมื่อวานรู้สึกว่ามัน จะเว้นห่างอยู่พอสมควรช่วย ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็นำพาญาติโยม ขยับไปญาติพี่น้องไป ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ไปทางด้านทิศใต้ ไปจากถังประปานั่นแหละเพราะว่าแม่ขาวพ่อขาวก็เริ่มต้นที่กุฏิขาวเหมือนอย่างทุกวัน ฉะนั้นก็ทำความเข้าใจร่วมกันหลังจากทำบุญทำ กุศลเสร็จแล้วอาเจริญพรได้กราบพระพร้อมกัน
ครับไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อะระหะโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
เจริญพร ห้องแถว โยมมีทั้งพระเต็มบางทีไม่สะดวกฉะนั้นก็
ครับผมชาวบ้าน พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็มารอใส่บาตรครับ
พยายามขยับไปทางด้านทิศตะวันออก
โอ้มากันหลายแห่งครับผมหมดตำบลหมดอำเภอเลยครับ
หลักๆก็คือญาติโยมบ้านเราช่วยกันดูแลช่วยกันจัดแจง
โอ้คุณแม่ก็มาตอนนี้
สวยแต่ตาย
มารอใส่บาตรครับผมงานปริวาสวัดสว่างอรุณ
อะระหังสัมม
โอ้
มากับคุณแม่
า
คุณแม่งวนก็มาบ่
นี่คุณแม่ บ่เฮงบอกไอ้บ่เฮง
ภะคะว
คุณแม่เบาเฮงตัวนี้
พาคุณแม่มาใส่บาตร
โอ้
พุทธังภะคะวันตังอภิ
คุณแม่ คุณแม่ได้คุณแม่
ครับ
วาเท มิ
โอ้บ่าวหล่อ
บ่หลอกก็มา
ก็มาตัวนี่
วาคาโตภะคะวะตาธัมโม
บ่าวหล่อมาทุกมือแล้วตัวนี้ มาสู่
ธัมมังนะมัสสา
ศีลข้อสามกามหนักหักห้ามไว้
โอ
อย่าฝืนใจ
้ยายยายยาย
ใครช้ำ
จักภาพไปนะยาย
ตัวสู รู้จักห้ามความคิด จิตเจ้าชู้ ครองเคียงคู่ รู้ชอบครอบครัวดี ที่นายยงยุทธกุลอาศรี ร่วมบริจาคปัจจัย 1,500 บาท ขออนุโมทนากับนายชวานทวีโชคอุทิศให้ปู่เปียะ แม่ทองทวีโภค ทวีโภคและก็ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ขอบคุณกับท่านทั้งหลาย ที่ได้มีจิตอันเป็นบุญเป็นกุศล ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล หนึ่งปีมีครั้งเดียว เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกัน นับว่าเป็นโอกาสดีนาทีทอง ที่ไม่ใช่จะได้โอกาสอย่างนี้ง่ายๆเนาะโยม ฉะนั้นก็ถือว่าเรามารับมงคลนะ ตั้งแต่ ได้รับ ก็ได้ ความสุขความสบายใจ เข้ากับหลักที่ท่านได้ว่าไว้ เราศรัทธาในพระพุทธศาสนาพร้อมกับได้รับปัญญาไปด้วย
ยึดศีลธรรมนำใจไปสู่ขีสร้างความดีมีจิตที่ผ่องใส หลักศีลห้ามานำประจำใจ ทำเข้าไว้ได้ชื่อระบือนาม เบญจธรรมนำใจให้ล้ำค่า มีเมตตาอาชีวะละศีลห้าสัจจะงามความรู้สึกสำนึกพา เบญจศีลยึดดีที่ขอย้ำ ศีลห้าธรรมจำไว้ไม่เป็นค่า ไม่ลักทรัพย์โอกาสอันมีค่านี้ ในการมาร่วมกัน เชิดชูบูชาปกป้องพระพุทธศาสนา
ครับ เซล่านะ
เป็นการมาช่วยกันสร้างสรรค์ ทำให้สังคมของเราปลอดภัย ปลอดภัยในที่นี้ก็หมายความว่า เรา
โอ้
รู้จักการให้
มาใส่บาตรทำตัวนี่มื้อนี้
อย่างมีปัญญา
มาทุกมือบ่มาทุกมือเลยตัว
ให้อย่าง
ปาดตัวได้บุญหลายครับ
เป็นผู้รู้ผู้รู้จึงให้ เหมือนอย่างที่คำท่านว่าไว้บอกว่า
หนูจับมือข้างนี้ลูกนี่มันจะได้ถนัด
คนพาล ไม่ให้ทานก็กลัวยากจน บัณฑิตชน ขวนขวายให้ทาน
โอ
บัณฑิตช้น
ยอ่ะเยี่ยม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 
กลัวยากจนจึงขวนขวายในการให้ทานทำบุญรักษาศีล ฉะนั้นท่านทั้งหลายโอกาสที่เราท่านทั้งหลายได้มาในวันนี้ อาจจะถึงคติความเชื่อเดิมที่ท่านทั้งหลายรับ500 บาท ขออนุโมทนา กับคุณแม่อุมาพรนาทองงาม พร้อมครอบครัวร้าน PK ทิปมอน อุทิศให้พ่อเขียนแม่เสมือนนาทองงาม และเจ้ากรรมนายเวรญาติญาติที่ล่วงลับ500 บาท ขออนุโมทนาบุญกับนางดาวรุ่งนามโคตร และครอบครัว500 บาทคุณครูคำชูนางอรุณศรีชุมกลาง พร้อมลูกหลานอุทิศให้พ่อมุ้ยย่าลอยชุมทำบุญหรือทำทานโดยเจาะจง เราก็มักจะนึกถึงผู้ที่ได้รับประโยชน์ แต่ถ้าหากว่าเราทำกับหมู่สงฆ์ใหญ่ ผลที่คาดว่าหรือบุญกุศลที่เราคาดหวังนั้น ย่อมหาประมาณไม่ได้แน่นอนคุณโยม ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว ว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมในด้านของจิตใจ เมื่อมาให้ทาน เราก็ทาน โลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลง ผ่านในสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามให้ออกไป การมาทำอย่างนี้ ได้มาพบ มาเห็นบรรยากาศ การทำบุญทำกุศล ก็จะสามารถ ทำให้สังคมบาน ให้ ฉะนั้นการกระทำอันดีย่อมได้ผลอันดี การกระทำอันเลว ย่อมได้ผลอันเลว ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายที่มาร่วมทำบุญในวันนี้